ครับตะกี้ เน็ตมันไม่ค่อยดีนะครับ ถ่ายวิดีโอไปลงครับแม่
ทางกินเขาเลยขนาด
เดิน สี่ตัวลืมลำลืมลำลืมลำ ไอ้เหี้ย แซมสัน
งามใหญ่
งามอ่ะ
เหมาะกับเจ้าเลย
เยอะ อ้วน ไอ้เยอะไอ้โยผัวกับเมียแข่งกันแล้วโอ้โห ข้างว่าพี่ไอ้ทางแชะ หรือทำจมูกโตอีก ไอ้ลักกี้เอ็งเพิ่งออกจากบ้านแล้วเนี่ย ลักกี้ชอบเป็นขี้กากแล้วพี่น้อง แต่ก่อนเป็นขี้กักนะครับผม ท่านบอกว่ามันนานนานแล้วว่าท่านออกไปผีเลยปิด ไปนี่ดีกว่า เลี้ยวซ้ายเลยนี่ ย่านฝนตกห่ำ ฝนตกห่ำคือฝนตกใส่ครับ ย่านฝนย่านฝน อย่าประทัน ฮะ อันนี้เป็นพี่เหรอ อันนี้จักปีเลยครับ ทำการรุนด้วยกัน ซ้ำกันกับนี่แหละครับกับชิน ลูกอ่ะพ่อเดือนก็เดือน กับพี่เดือน ลูกโชคนี่ ใหญ่นะครับพ่อเขาใหญ่ ลูกเบิร์ดก็นี่ครับ ลูกเบิร์ด เอาวันนี้ช้างมายึดครับช้างมายึด ฝนมาแล้วหนีก่อน อุ้ยดมดากกันเหม็น เลือดขีบล่างดากเด้อเลือดเด้อ เลือดขีบล่างดากเด้อ ว่าปลาจะของล่างนะบัว เฮ้ยบัวบอก ถ้าพ่อขี่นี่ ต้นกล้วยแถวนี้ได้เสร็จบัวแน่ ซึม อ๋อ อะไรหนูอะไรกัดลูกอ่ะ ยังกัดบ่หรอปีบ ว่ามีนะ เออ
บุญยางดีบ่ไปบุญยางดีบ่
เริ่มจะแซงกัน เอ้าผู้ใดมากดไลค์กดติดตามเนี่ย อ้นบ่ เอมี่ อ้าว
เฮ้ย หัวดิ
หัวตัวนี้หัวตัวนี้ เสียงนี่ เฮ้ยมันมาอีกวะ เฮ้ยโอ้โหวิ่งมาแล้วโอ้โห อ่ะเพิ่มมาหรอเพิ่ม
คุณกำลัง นี่กำลังมา
โอ้พอดีเลย
สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel
อะไร
ที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้เป็นเรื่องราวของพี่เล็กและ
นอนข้อนอนเย้า เยอะบือนะตกงานเนาะ <laughs> ช้างตกอ่ะ โหคือเนาะ เราพูดเล่นพูดอะไรนะ นะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงไงวะ อ้าว โอ้โห โอ้โห ตดอีกขอดูหน้าอ้วนหน่อยนะ โอ้ เออมันเชื่อฟังดีว่ะ ทางเลย เอา คือเราว่าจอดนั่นวะ ไอ ปีดบอกเขาเนี่ยเอามอไซค์ออกกันจอดชิดๆนะ
มาถอย
ระวังกันเด้อตอนนั้น ตกจ่อยพี่น้อง ถ้าเดินช้ากว่านี้นิดนึงนี่คือตกเลยละ เอารีบไปไหนอะ โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว แม่ม สร้างสิพุก เอามอไซค์ออกแป๊บนึง เอาชิดเอาชิด เอานั่นออกไหมเอาเก้าอี้ออกไหม เอาเก้าอี้ออกไหม บอกง่ายครับ ชื่อ โอเคเดี๋ยวลงให้แม่ๆดูนะผม สวัสดีครับ